ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ คืนนี้เรามาสุ่มกล่องชิกิกามิที่จะมาต่อเนื่องจาก Grand Great Turning กับ quest พาห้า พี วี พี ทำให้เรารู้ว่าทำไม rank สองพัน เนี่ย มันดูน่ารักกว่า rank พันแปดนะคะ เอาจริง หรือว่าเราแค่โชคดีประมาณหนึ่งนะ ทุกคนคิดว่าใครจะมาหาเรากันคะ ชาวแดนทามากาฮาระ หรือว่าจะเป็นโลกมนุษย์กันคะ และอ่านจดหมาย เย้ ไม่ต้องมีคำอัญเชิญ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ร่วมเดินทางพร้อมกับชิกิกามิ สองร้อย คนที่ผ่านมา ระหว่างทางการเดินทางได้ถูกบันทึกเอาไว้ทุกส่วนของเฮอันเคียว กลายเป็นตำนานบอกเล่าสืบขานต่อไป สิ่งต่างๆเปลี่ยนไปแต่หัวใจของเรายังคงแน่วแน่ แน่วแน่ที่จะได้เอ็มมาสินะตอนนั้นน่ะ ขอบคุณที่ยังคงอยู่ด้วยกันจนถึงวันนี้ ทางนี้ก็ขอบคุณเช่นกันเรื่องของการทำคอนเทนต์นะคะ ชิกิกามิที่มาเนี่ยต้องเก่งดุดันหรือเปล่าคะ มาค่ะ ชงกุเร ชงกุเรก็เก่งแหละ แต่ว่าจะเพิ่งมิตามาเนี่ย แถมเพื่อนต้อง crit damage สูงด้วยอีกนะ เอาเถอะ อย่างน้อยเนี่ยตัวครบเราก็รู้สึกปล่อยใจนะคะ
早く席に着け。
โชกุเรคนที่สองของมันก็ได้มาถึงกำเนิดขึ้นแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในโอกาสหน้ากันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
食べたいものは何だ？